กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาแล้วครับ วันนี้เป็นคิวของเกมยิงปลานะครับ ขั้นแรกครับเหมือนเดิมเลยครับ เข้าเว็บแล้วกดเข้าไปที่เกมครับ เกมจะอยู่ที่หน้าแรกเลย จากนั้นครับกดฝากเงินครับ ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 100 บาทเหมือนเดิมนะครับ เข้ามานะครับ จะเห็นว่าเงินเราเหลืออยู่แค่ 20 นะครับ จริงๆแล้วเกมจะเปลี่ยนเงินของเรานะครับให้เป็นเหรียญหรือไทม์นะครับ1เหรียญหรือ1ไทม์เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 5 บาท ส่วนที่น่าสนใจนะครับอยู่ตรงกลางนี้ครับ ห้องเล่นของเรานะครับ มีหลายห้องแบ่งตามราคาของกระสุนนะครับ ยิ่งกระสุนแพงกำไรที่ได้นะครับ ก็จะยิ่งเยอะนะครับ ตรงนี้สำคัญ ต่อมาก็เลือกห้องเข้าไปเลยครับ พอเข้าห้องมานะครับ ก็จะเห็นเมนูเยอะแยะเลยนะครับ ทางซ้ายจะเป็นไอเทมนะครับที่เราได้มาระหว่างเกม ทางขวานะครับจะเป็นตัวช่วยและเมนูหลักนะครับ แล้วเราจะพูดถึงแค่ที่สำคัญสำคัญนะครับ อันแรกตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรกดเข้ามานะครับ จะเห็นเครื่องหมายคำถาม ก็จะมีบอกข้อมูลเกมนะครับ ตรงนี้เป็นราคาของปลาแต่ละตัวนะครับ มีตั้งแต่ 2 เท่าไปจนถึง 1,000 เท่าเลยนะครับ ต่อมาเป็นตัวช่วยนะครับ พวกนี้จะมีมาระหว่างเกมนะครับ มันจะช่วยเราคอยจับตาพวกนี้ไว้ดีๆนะครับ ต่อมาเป็นระดับความแรงของปืนนะครับ มีทั้งหมด 4 ระดับ ยิ่งจ่ายเหรียญแพงเท่าไหร่นะครับ ปืนก็จะยิ่งแรงมากเท่านั้น จะปรับได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ บอกก่อนนะครับว่าวิธีได้เงินของเกมยิงปลาคือ ราคาปลานะครับ หรือว่าเท่าเนี่ย คูณกับราคาของกระสุนที่เรายิงไปครับ เราก็จะได้ราคาตามนั้นเลย ทีนี้เรามาลองยิงกันครับสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ มีห้องให้ทดลองเล่นฟรีนะครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้เลยครับ พอเข้ามานะครับ เราก็เริ่มยิงกันได้เลยสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยเล่น ไม่แม่นเท่าไหร่นะครับ ลองใช้ตัวช่วยนี้ครับ อันแรกเป็นตัวช่วยล็อกเป้านะครับ กดตรงนี้แล้วเลือกปลาที่เราต้องการจะยิงนะครับ หรือกดที่ปลา2ทีนะครับ มันจะล็อกเป้าและยิงให้กับเรา อีกอันหนึ่งเป็นการยิงแบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้จะยิงแบบสิ้นเปลืองนะครับ ผมไม่แนะนำเพราะเปลืองเงินเปล่าๆครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมยิงปลา ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรอยากบอกเรา คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ